เงินเดือน100 บาท เขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย งานอะไรนะได้เงินเดือนแค่นี้ อ่ะเดี๋ยวพ่อหนุ่ม นี่อย่าบอกนะว่าจะไปสมัครงานเนี่ย
อ๋อ ป้ายทำงานเงินเดือนเดือนละ100เนี่ยเหรอครับ ใช่ครับ ผมจะมาทำงานนี่ครับ
ฮะ นี่งานมันหายากขนาดที่ต้องรับเงินแค่นี้เหรอ
งานมันไม่ได้หายากขนาดนั้นหรอกครับคุณลุง แต่ว่ามีหลายๆคนเลยนะครับ ที่เต็มใจจะมาทำงานนี้ครับ เดี๋ยวจะตามมาอีกหลายคนเลยครับ ว่าแต่คุณลุงเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอครับ ถึงไม่รู้ว่างานนี้คืองานอะไร
ใช่ แต่ว่าลุงสงสัยว่ามันเพราะอะไรเหรอ
คุณลุงดูนั่นสิครับ คุณป้าคนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนดีมากๆ ช่วยเหลือทุกๆคนเลยนะครับ ถ้าลุงสงสัยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
แม่ยะ เอาเหมือนเดิมนะ ใส่กล่องนะ
ได้จ้ะป้านั่งรอแป๊บนึงนะ
เจ๊ครับ ผมขอ เซ็นข้าวเจ๊สักมื้อได้ไหมครับ
ว่าแล้วจะมาติดข้าวร้านฉันแกมีตังค์จ่ายเหรอ
ผมตกงานอยู่ครับเจ๊ แต่ว่าผมหิวมากเลยอะครับ ผมขอติดก่อนได้ไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมได้งานแล้วเดี๋ยวผมเอาเงินมาคืนเจ๊
ติดฉันนี่ถ้าคนทั้งหมู่บ้านเขารู้เขาแห่มาติดฉันอีกตายร้านฉันก็เจ๊งพอดี
ครับครับขอโทษครับ
เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่ม แม่ยะ ทำให้เขาสักจานหนึ่งเดี๋ยวฉันจ่ายเอง
เอาอีกแล้วนะป้าพรมนี่ช่วยคนทั้งหมู่บ้านแล้วมึงเนี่ย
เออเนาะคนเราอะมันก็ต้องกิน มันจะได้มีชีวิตสู้ต่อ ว่าแต่เธอมาจากไหนเหรอ ฉันไม่เคยเห็นหน้า
ก่อนหน้านี้ผมทำงานอยู่ที่โรงงานทำขวดอะครับป้า
อ๋อ เข้าใจแล้วโรงงานที่เพิ่งปิดไปใช่ไหม
ตอนนี้ผมก็ สมัครงานไปแล้วครับ รอเขาเรียกครับคุณป้า
ขอให้ได้นะลูกนะ
ทำตัวเหมือนเศรษฐีใช่ว่าจะร่ำรวยเหมือนมีเงินเป็นสิบสิบล้านเลยนะป้า
นั่นแหละครับคุณลุง และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้งานทำนะครับ นี่เป็นเพราะคุณป้าคนนี้เลยครับ
อ๋อที่แท้ คุณก็เคยได้รับการช่วยเหลือจากป้าคนนี้มาก่อนนี่เอง
อ้าวพี่ชวินมาแล้วเหรอ
คุณลุงครับ ไม่ใช่แค่ผมนะครับ ที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากคุณป้า คนอื่นก็เหมือนกัน ใช่ไหมแนน
สวัสดีจ้ะป้าพง
สวัสดีจ้ะ เป็นไงบ้าง ว่าที่คุณแม่มือใหม่
เหนื่อยมากเลยจ้ะป้า ไม่ใช่ว่าที่คุณแม่เฉยๆอะจ้ะป้า แต่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย โชคร้ายเจอผู้ชายที่ไม่รับผิดชอบ
ไม่ต้องคิดมากหรอกลูกนี่ก็ใกล้จะคลอดแล้วนี่ ป้าเอาน้ำซุปมาฝาก คนกำลังท้องกำลังไส้ต้องกินของบำรุงเยอะๆ
ป้าทำมาให้หนูอีกแล้วเหรอจ๊ะ หนูเกรงใจป้าพรมมากๆเลยนะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกลูกป้าเข้าใจนะคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังว่ามันเป็นยังไง
หนูก็เคยคิดนะจ๊ะป้า ว่าหนูจะยอมแพ้จ้ะ หนูอยู่คนเดียวหนูเหนื่อยมากเลยจ้ะป้า ลูกคลอดออกมาหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเลี้ยงเขาได้ดีแค่ไหน
อดทนไว้นะลูกชีวิตคนเราอะ มันไม่ได้เลวร้ายไปตลอดหรอกลูก ไม่แน่นะ การที่หนูท้องเนี่ย ลูกหนูนะ อาจจะนำโชคมาให้ก็ได้
ขอบคุณนะคะป้า ป้านี่เป็นกำลังใจที่ดีให้กับทุกคนจริงๆเลยนะจ๊ะ
อ๋อที่แท้ ป้าคนนี้ก็เป็นที่รักของทุกคนนี่เองใครๆก็เลยอยากมาดูแลแก
ใช่ค่ะ พวกเราอ่ะมาดูแลป้าโดยที่ไม่หวังเงินเลยนะคะ
ใช่ครับ พวกเราเต็มใจมาดูแลป้า จริงๆไม่ได้หวังเงินหรอกครับ เออแนน จัดยาให้คุณป้าแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะพี่ ฉันน่ะจัดยาก่อนอาหารให้ป้าเรียบร้อยแล้วนะ เหลือแค่ยาหลังอาหารน่ะ
เหลือยาหลังอาหาร งั้นเดี๋ยวฉันไปดูแลป้าต่อเองนะ ไปก่อนนะครับ
เออ ว่าแต่ป้ายเนี่ยป้าก็เป็นคนเขียนเพื่อหาคนเองเหรอ
ไม่ใช่ป้าเป็นคนเขียนหรอกค่ะ คนที่เขียนอะ มานู่นแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ ผมเป็นคนเขียนป้ายนี่เองแหละครับ ผมอยากจะหาคนที่มาช่วยดูแลป้านะครับ ช่วงที่ผมออกไปทำงานเก็บขยะนะครับ
เออว่าแต่พ่อหนุ่มเป็นลูกเป็นหลานของป้าเขาเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่หรอกครับ ผมก็เป็นแค่อีกคนหนึ่งที่ได้รับการช่วยเหลือจากป้านะครับ อ้าว ป้าพรม ทำไม มาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
ป้าก็ตามหานายนั่นแหละเห็นหายไปตั้งหลายวัน ไม่เห็นไปเก็บลังเก็บขวดที่บ้านป้า
พอดีผมไม่ค่อยสบายครับ ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ป้าก็ถามคนแถวนี้แหละถึงได้รู้ว่านายไม่สบาย ป้าก็เลยเอายากับข้าวนะมาให้
ขอบคุณมากนะครับป้าพรม ป้าพรมใจดีกับผมจังเลยครับ
ไม่เป็นไร ป้านะเอ็นดูนายนะ ที่เห็นนายนะต้องลำบาก แล้วก็ยังเป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่อยู่อาศัยเหมือนคนอื่นเขา
ก็ ชีวิตคนเร่ร่อนมันก็มีเท่านี้แหละครับป้า
กินยาซะ สู้ๆนะลูก อ๋อแล้วป้านะบอกร้านค้ากับร้านข้าวเขาไว้ให้แล้วนะว่าให้เก็บลังเก็บขวดไว้ให้ ถ้าหายแล้วก็รีบไปเอานะ
ขอบคุณครับป้าขอบคุณป้าจริงๆนะครับ แล้วผมจะรีบหายเร็วๆนะครับ
ป้าไปก่อนนะ
ป้าพรม ป้าพรมอยู่ไหมครับ ผมโอฬารนะครับ ผมหายดีแล้วนะครับวันนี้ผมมาเก็บขวดครับป้าพรม อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่เอง ป้าพรม นี่ ป้าพรมเป็นอะไรป่ะครับเนี่ย ท่าทางเหมือนไม่ค่อยสบายนะครับ
ปวดหัวนิดหน่อยลูกไอด้วยไม่รู้เป็นไข้หวัดหรือเปล่า กำลังหายากินอยู่เนี่ย ตาก็พร่าไปหมดไม่รู้ว่ายาอะไรเป็นอะไร
อ๋อเดี๋ยวผมช่วยดูให้นะครับ ยานี่มันต้องกิน ก่อนอาหารแล้วก็หลังอาหารทุกวันเลยนะครับป้าพรม
เออ แก่มากเลยเนาะ ขนาดใส่แว่นตายังมองไม่ค่อยจะเห็นเลย
นี่ป้าพรมกินยาผิดกินยาถูกแบบนี้มากี่วันแล้วครับเนี่ย โอ้ นี่ ป้าพรมหยิบผิดหยิบถูกแบบนี้มากี่วันแล้วครับเนี่ย ผมก็ต้องไปทำงานตลอดด้วยดิคงไม่ได้ดูแลป้าพรมได้ทุกวันนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่ต้องห่วงป้าแล้ว
จะไม่ให้ห่วงได้ยังไงล่ะครับป้าพรม ไม่ได้ละผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับ เหตุผลที่ผมเขียนป้ายนี้ขึ้นมา
อืม
ผมอยากจะหาคนที่มีจิตอาสาแล้วก็มีเวลาพอที่จะมาช่วยคุณป้าเขาจัดยานะครับ
อืมเอ้าแล้วเงิน100 บาทเนี่ยของเธอเองเหรอ
ใช่ครับ ผมแบ่งเงิน100 บาทมาจากการทำงานเก็บขยะนี่แหละครับ
อืม
แต่รู้ไหมครับ ทุกคนที่มาทำงานเนี้ยไม่มีใครรับเงินของผมเลยสักคนเลยครับ
อืม
พวกเราอะค่ะเต็มใจที่จะช่วยป้าโดยที่ไม่ได้หวังอะไรเลยนะคะ
อ่า น่าประทับใจนะที่เห็นคนช่วยเหลือกันแบบนี้ เห็นแล้วมันก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนะ
ครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาถึงป้าพรมเองเนี่ยจะไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมาย
อืม
แต่ป้าพรมก็เป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นซึ่งประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ
อืม
นี่ของชวิน ส่วนนี้ของแนนนะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่เอา ก็ยังจะให้ฉันทุกเดือนอีก
ไม่เอาได้ยังไงล่ะ ก็พวกเธอสองคนน่ะมาทำงานให้ฉัน แล้วฉันก็ประกาศไปแล้วด้วยว่า ฉันจะให้ทุกคนน่ะเดือนละ100ไง
ไม่ต้องหรอกนายโอฬาร แค่นายมีใจที่ช่วยเหลือป้าเนี่ยแต่ทั้งที่นายลำบากเนี่ยก็มากพอแล้วนะ
ตอนเนี้ยพวกเราอ่ะไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะ อย่างที่ป้าพงเคยพูดไว้อ่ะ ลูกอ่ะอาจจะนำโชคมาให้ฉันก็ได้ ตอนเนี้ยชีวิตของฉันอ่ะดีขึ้นเยอะเลยนะ ฉันอ่ะก็เลยอยากจะแบ่งปันให้ป้าพงบ้าง
ผมเห็นด้วยครับ คุณป้าครับ ผมไม่เคยลืมบุญคุณป้าเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มีงานทำแล้วด้วย นี่นายโอฬาร นายเก็บเงินไว้เถอะ ไม่ต้องหรอก
ป้าขอบใจทุกคนจริงๆเลยนะ ป้าดีใจมากเลย ที่มีพวกเธอคอยช่วยดูแล อ้าว แล้วนี่ใครมาอีกแล้วนะ
สวัสดีครับ ผมเพิ่งย้ายมาอยู่อะ แล้วก็อยากจะมาสมัครงานที่นี่ที่ติดประกาศไว้หน้าบ้านนะครับ <laughs> คือ ผมล้อเล่นนะครับ คือผมจะมาขอช่วย ก็เลยซื้อของพวกนี้มาฝากคุณป้าเขา
ขอบใจมากเลยนะ ทำไมใจดีจัง เรายังไม่รู้จักกันเลยนะ
ถึงเราจะไม่รู้จักกันมาก่อน แต่ผมก็ได้รับรู้เรื่องของป้าทั้งหมดแล้ว ก็เลยอยากมาแบ่งปันด้วยเหมือนกันครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับ
คือผมเปิดบริษัทอยู่ อยากจะช่วยเหลือคนในชุมชน นี่ถ้านายอยากจะได้งานเพิ่มอะนะ ไปสมัครเป็นรปภที่บริษัทฉัน ฉันจะยกขวดและก็ลังทั้งหมดที่บริษัทเนี่ย ให้นายไปเลย สนใจไหม
โอ้โห จริงเหรอครับ สนใจสิครับ ขอบคุณมากมากเลยนะครับ
แล้วคนอื่นๆเนี่ย ถ้าอยากจะทำงานเนี่ย ก็ไปสมัครที่บริษัทผมได้นะ โดยเฉพาะคนที่เคยช่วยเหลือคุณป้าเนี่ย ผมก็จะพิจารณาให้ทำงานเลยนะครับ
โอ้โห ดีจังเลยนะครับ สงสัยแบบนี้ครับที่เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์เกิดจากพลังที่เราช่วยเหลือป้า แล้วก็ช่วยเหลือกันต่อๆกันไปนะครับ